ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพบกับโกวิสาในช่วงบ่ายเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในเมื่อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเท่าไม่โอกาสเกิดฝนได้น้อยนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเท่ามีกำลังอ่อนลงกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับในมื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเท่าจะมีฝนค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะครับจนฮอดประมาณมื้อวันที่ ยี่สิบสาม ในมื้อวันที่ ยี่สิบสาม มันเท่าจะมีฝน ฝนอย่างหลายครับอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เนื่องจากจะมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเฮาจะได้รับผลกระทบ ในช่วงวันดังกล่าวนะครับในมื้อวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับจะมีฝนตกอยู่ประมาณหลายมื้อครับประมาณเจ็ดมื้อนะครับจังได้ผมพี่น้องก็เตรียมตัวรับฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในช่วงมื้อวันที่ สิบสามไว้นะครับในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮามีมีโอกาสเกิดฝนอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโอกาสเกิดฝนจะมีกระจายได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในมื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮาซึ่งมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละหน่อยนะครับอยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็ในมื้อวันที่ สิบสามมันเฮาจะมีฝนตกอย่างหลายอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เนื่องจากจะมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับจะอยู่ในช่วงอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเท่ามีโอกาสเกิดฝนได้น้อยครับอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในมื้อเป็นต้นไปบ้านเฮาสิมีฝนเพิ่มขึ้นทีละน้อยนะครับจนประมาณมื้อวันที่ ยี่สิบสามมันเฮาจะมีฝนตกอย่างหลายนะครับอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่นะครับในช่วงมื้อวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ